ค่ะ มาตรา สี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นมาตราหนึ่ง ซึ่งถ้าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะคะ ในตัวผู้นำนี่ ถ้านำมาใช้อย่างถูกต้อง ไม่เลือกปฏิบัติต่อใคร ไม่มีฝ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะเกิดความเชื่อมั่นได้ คราวนี้ที่เราพูดไปแล้วนะคะ คุณสมบัติก็มีอยู่ด้วยกัน ที่เราพูดไปทั้งหมด ห้า ข้อคราวที่แล้วนะคะคือความซื่อสัตย์
อ่าฮะ
พูดจริงนะคะ โปร่งใส แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ผิด และอันสุดท้ายคือไม่นินทาลับหลังนะคะ คราวนี้พี่แมวจะต่อนะคะว่า
ค่ะ
ข้อที่หกค่ะพี่แมว
ค่ะก็ก็ที่พูดไปแล้วห้าข้อเนี่ยมันมันเป็นอยู่ในกลุ่มของ character behavior ก็คือเป็นเป็นพฤติกรรมซึ่งเป็นบุคบุคลิกลักษณะนะเป็นเป็นบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นผู้นำนะนั่นคืออยู่ในกลุ่มกลุ่มแรกนะคะแต่นี้ไอ้แล้วไอ้พฤติกรรมที่จะเป็นผู้นำที่คนได้รับความเชื่อถืออย่างสูงเนี่ยมันมีอยู่
ค่ะ บุคลิกภาพค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสาม ข้อด้วยกันใช่ไหมคะนี้ในข้อที่หกเนี่ยมันเป็นส่วนของ
สิบสามข้อค่ะ
competence ก็คือ behavior ก็คือพฤติกรรมที่เป็นเรื่องของความสามารถ เมื่อเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องบุคลิกลักษณะของการเป็นผู้นำแต่ในกลุ่มนี้จะเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
competence ก็คือในเรื่องของผลงานในเรื่องความสามารถต่างๆ ประการแรกเลยในในกรณีที่เป็นผู้นำที่จะได้รับความไว้วางใจที่สุด
ค่ะ
ในเรื่องของผลงานในเรื่องความสามารถก็คือต้อง deliver result ก็ต้องโชว์ผลงานนะพี่
ค่ะ
ต้องทำงานให้โชว์ผลงานแต่ไม่ใช่โชว์แต่คำพูด ไม่ได้ดีแต่พูดนะต้องโชว์ผลงาน
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะต้องแบบแสดงผลงานให้เห็น get the right thing done ต้องทำแบบสิ่งที่ถูกเอาให้เสร็จเลยทำอะไรมาบ้างฮะนอกจากเปิดเพลงเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่งเพลงอ่ะ
แต่งเพลงเปิดเพลงเพลงอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วมันมัน get to the right point ไหมว่ามันจะทำให้เกิดความสมานฉันท์ไหมเพราะมันมีคนหลายคนที่มันไม่ฟังเลย
อ๋อ มีนั่นอีกฮะ
ทนฟังไม่ได้นะคะ
ไอ้ค่านิยมอีกไง ค่านิยม
อ่าฮะค่านิยมเราก็พูดไปจนสะเด็ดน้ำแล้วมาคราวที่แล้วไงว่า
สิบสองประการอีก ค่ะเนี่ยก็ได้ทำค่ะ ได้ทำ
ค่านิยมที่ทำให้คนเป็นอิฐบล็อกเนี่ยมันแบบ
ค่ะ
มันเป็นค่านิยมที่ถูกต้องหรือเปล่าเลยไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
make things happen ฮะสิ่งที่สำคัญคือ make things happen ต้องทำให้
ให้มันเกิดขึ้นให้ได้
ให้มันเกิดขึ้นให้ได้
อะไรที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อประชาชนทำให้เกิดขึ้น
แล้วเป้าหมายของคุณคือสมานฉันท์แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ที่มันออกมากลุ่มมาตีกันสองสองกลุ่มเนี้ยแล้วมันเกิดขึ้นจริงไหมความสมานฉันท์แล้วคุณแบบอย่านะมีมาตราสี่สี่อยู่
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วยก ยกตัวอย่างค่ะโดยเฉพาะ
แสดงว่ามันไม่มีความสมานฉันท์ถูกไหม
ค่ะโดยเฉพาะ เอ่อ การมอนิเตอร์เนี่ยนะ เราก็รู้อยู่ ไม่ใช่มีเฉพาะช่องที่แบบสีเด่นๆเท่านั้นนะคะก็จะมีช่องอื่นอีกเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ถูก
ก็ด่าทุกวัน
อ่าฮะ
แล้วคุณก็ปล่อยให้ด่า คือด่าฝ่าย คือด่าคนที่เห็นต่างพวก พวกคุณนะนะ แล้วคุณก็ยินดี
อ่าฮะ
แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ไม่เห็นเคยเรียกกลุ่มนี้ไปเลยอ่ะ
ใช่
นะคะช่วยดูนิดนึงเพราะนี่สำคัญคือถ้าจะให้มันปรองดองจริงเนี่ยจะต้องให้มีภาพของการที่แบบไม่ไปใส่ร้ายหรือว่าจะจริงหรือไม่จริงเราไม่สนใจประเด็นนี้นะเราสนใจที่ว่า
ใช่ อ่าฮะ
จะทำไงให้ดึงจุดดีของแต่ละกลุ่มออกมาได้ไหม นะคะดึงจุดดีออกมาพูดเลยนั่นแหละ
อ่าฮะ
จะสมานฉันท์เพราะคุณจะต้องทำให้ make things happen นะคะทำให้มัน เกิดขึ้นจริง
Make things happen ค่ะ แล้วก็แบบเข้าไป
ค่ะ
accomplish what you are
ค่ะ ค่ะ
said to do นะฮะ
ค่ะ
you promise to do เพราะนั้น
ค่ะ
คุณสัญญาว่าทำอะไรทำให้เสร็จ
อืม
สัญญาว่าทำอะไรทำให้เสร็จ สัญญาเรื่องอะไรอะที่ที่สัญญามาเนี่ยฮะไอ้เรื่องลอตเตอรี่แปดสิบบาท
สัญญาขอบใช่ไม่ได้แล้วก็ตอนนี้สัญญาเรื่องหนึ่งปีขอเวลาหนึ่งปี
อ่าหนึ่งปีค่ะทำให้เสร็จนะ
อย่าลืมเราให้ตอนนี้เหลือแปดเดือน
เราทนเต็มที่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ be on time and within budget
อ่า
ทำให้ตรงเวลาแล้วก็ให้อยู่ในงบด้วยนะฮะ
ค่ะ
อย่ามาพูดว่าให้งบบานปลายแล้วทำไม่ได้แล้ว อย่ามาพูดเป็นอันขาดเลย เพราะตอนนี้ก็เห็นว่าไอ้ฝ่ายเศรษฐกิจก็เริ่มจะเออเออแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็บดาฝ่ายเศรษฐกิจ
ค่ะ
ของคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้พอเจอเขาจริงๆเป็นยังไงอ่ะปัดนี้เจอเธอเขาบ้าง
ก็จะบอกว่าสังเอ่อเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้แหละมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละอ่ะตอน่นี้เข้าใจค่ะตอนนี้เข้าใจ
<laughs> เป็นไงคะ ใช อ๋อตอนนี้เริ่มจะเข้าใจแล้วว่า
ตอนนี้ get ค่ะ get
อ่าแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้
อ่า
รู้สึกเขาจะมาพูดเรื่องเรื่องอ้อยหรือเรื่องราคาอะไรก็ไม่ทราบอ่ะตอนก็ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ราคามันต้องลงไปจะให้มันขึ้นอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงอ้าวเริ่มพูดภาษานักการเมืองอีกแล้วอะไรเงี้ยทั้งที่ด่าเขาไว้นะเขาบอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
don't over promise
เอ
and under deliver
อ ค่ะ
เป็นไงฮะ
อย่าอย่าสัญญาเกินเลยแล้วก็
พูดมาก แล้วไม่ทำ
ทำให้ในสิ่งที่ทำได้น้อยกว่าค่ะ
ทำได้นิดเดียว เออว่าจะสัญญาซะว่าแล้วก็ทำได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ don't make excuse
อื ม
for not delivering เพราะนั้นอย่ามาแก้หาข้อแก้ตัวกับการที่ทำงานไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีข้อแก้ตัวเพราะเราไม่ได้เชิญคุณเข้ามาคุณเข้ามาเองอ่ะ
ใช่
คุณเข้ามาเองโดย
อันนี้ครอบคลุมถึงทุกกลุ่มนะคะคนที่เป็นนักการเมืองทุกคนด้วย
ใช่ ทุกคนและทุกกลุ่มที่เข้ามาไม่ว่ากรรมการชุดไหนก็ตามเราไม่ได้เลือกคุณเข้ามาคุณตะเกียกตะกายเข้ามากันเองคุณตีรันฟันแทงเหยียบบ่าแทงข้างหลังกันเข้ามาเองเพราะนั้นอย่ามาแก้ตัวถ้าคุณทำงานไม่เสร็จ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำออกมาแล้วประชาชนไม่พอใจคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะแก้ตัวเพราะเราไม่ได้เชิญคุณเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
คุณเข้ามากันเองนะคะโดยเฉพาะอีทำไมลูกเขยพ่อตาเนี่ยอย่ามาอ้างอะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ขอให้คุณเข้ามา
ค่ะ
คุณเข้ามากันเองนะคะ
ถูก
เพราะฉะนั้นคำเตือนก็คือว่านะของของ ซี อี โอ ของ Marriott Corp โรงแรม Marriott ก็เป็นโรงแรมใหญ่มากเลยเขาบอก
ค่ะ
get good people and expect them to perform เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกคนเข้ามาทำงานต้องแน่ใจว่ามันทำงานเป็น
เลือกคนดีเขาก็ good people ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เลือกมาเพราะมันขึ้นเวทีแล้วก็สนับสนุนคุณ
คือ
นะคะไม่ใช่เลือกมา
คือ good people ของเขาหมายถึงคนที่รู้จักการทำงานนะคือ put the right man on the right job นั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ ถูก นี่กู๊ดเพราะว่ามันมันทำไมเฉลี่ยคุณ
อ่ามาเฉลี่ยเป็นเป็นพวกเดียวกันเชียร์คุณไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นญาติคุณเป็นกลุ่มคุณ ใช่เชียร์คุณไม่ใช่ค่ะ นะ เพราะนั้นในกรณีก็คือลักษณะประการแรกนะในในข้อหกเนี่ยเป็นเรื่องของการโชว์ผลงานในเรื่องความสามารถว่าคุณมีความสามารถจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมีความสามารถมันก็แสดงมาสิ
ค่ะค่ะ
ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะแล้วประการที่สองคือ get better ค่ะ
ค่ะ
get better ทำให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้น พัฒนาตัวเอง
อ่า
อันนี้คือคือแบบคือคือในเรื่องของอ่าอะไรละ competence ก็คือความสามารถ
ความสามารถ
ในความสามารถของคุณคุณไหนมีความสามารถเออมีแค่นี้แต่นี่มันสี่เดือนแล้วอ่ะดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
มันต้องพัฒนาขึ้น
ต้องทบทวนตัวเองด้วย
ทบทวนตัวเอง
ระหว่างที่ทำใช่
สิ่งสำคัญคือต้องมองตนค่ะส่องกระจกไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยอีกคนนึงเป็นนายกอีกคนนึงเป็นคมชอ่ะมันต้องดูว่าเฮ้ยแล้วนายกเมื่อวานกับนายกวันนี้มันดีขึ้นหรือเปล่าเป็นคนที่ดีขึ้นไหมก็ยังหงุดหงิดบู้บี้อยู่เหมือนเดิมไหมใช่ไหมเพราะนั้นแล้วความคิดมันดีขึ้นไหมมันเป็นกลางขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยมีความคิดแบบเองเองต่างๆนานาเนี่ยดีขึ้นพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เพราะนั้น get better ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ประการต่อไปคือ confront reality
ค่ะ เอออันนี้แจ๋วเลยค่ะ
ต้องเผชิญกับความจริงค่ะ
ค่ะ
ต้องเผชิญกับความจริง take issue head on even the undiscussable
อ่า
เพราะนั้นแม้จะเป็นประเด็นที่มันไม่สามารถที่จะ
พูดไม่ได้
พูดกันได้เลย
มัน
คุณก็ต้อง
undiscussable นะคะ พูดไม่ได้
undiscussable เลยถึงแม้จะเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า หรือพูดแล้วมันอ่อนไหวเหลือเกินอะไรเงี้ยนะแต่ต้องพูดยังไงก็ต้องพูด
ใช่ sensitive มาก
แต่ว่าอาจจะพูดแบบในกลุ่มเล็กๆ
ก็ต้อง
กันไม่ต้องไปพูด กระจายออกไปใช่
take issue head on ต้องตีแสกหน้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีที่อาจารย์แมวบอกไปไงว่า เฮ้ย ในกรณีที่มันมีปปชอยู่ แล้วมันก็ไม่ทำคดีกรปสเนี่ย
อืม
คุณนี่ get the issue head on มาตราสี่สิบสี่มันไปเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นพวกคุณสนับสนุนคุณอย่างไรก็ตาม แต่ว่าคุณต้อง confront reality ค่ะคุณต้องเผชิญความจริงให้ได้เพราะคุณเป็นผู้นำ
ว่ากำลัง ใช่ความจริงค่ะ ค่ะเพราะขณะนี้กำลังจะหมดอายุความ คุณจะต้องจัดการให้ได้ว่าอย่าให้มันหมดอายุจะใช้วิธีไหนอาจจะบอกขยายเวลาได้ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ขยายเวลาก็ได้ แล้วให้เวลาเขาเลยว่าฉันให้เวลาอีก หก เดือนนะทำให้เสร็จ
อ่าฮะทำให้เสร็จนะ
ถ้าไม่เสร็จ หนึ่งปลด
แล้วก็เอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
ใช่ค่ะ
ถูกแล้วเขาบอก
จริงๆแล้วก็มีแล้วนะ ใครกระทำผิดอะก็มีหมดละ
address the tough stuff
อ่า
tough stuff directly
ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องที่มันยากเนี่ย คุณก็ต้องทำให้มันแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เพราะนั้นคดีปปปไอ้ปรสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องคนเองคันเองกากินังหรือเปล่า
ค่ะ กากีนังคนกันเอง
เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือต้อง hit the issue directly เลยต้องตีแสกหน้าไปเลย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมถ้าคุณทำไม่ได้ แสดงว่าคุณไม่มีความสามารถ
ค่ะ
คุณไม่มีประสิทธิภาพคุณไม่กล้า
ถูก ค่ะค่ะ
คุณไม่กล้าชนกับคนที่เป็นพวกคุณอะแล้วคุณไปชนคนอื่นได้ยังไง ถูกไหมคะ
อืม
เพราะนั้น อันนี้ก็คือคุณสมบัติประการที่สองของการที่จะ
ค่ะ
competence คือเป็นคนที่มีความสามารถนะคะไม่งั้นคุณก็เป็น
ค่ะ
incompetent อ่ะคนเสมือนไร้ความสามารถอ่ะคนเสมือนไร้ความสามารถจะมาเป็นผู้นำได้ยังไงฮะในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์คนที่เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ต้องมีผู้อนุบาล
จะต้องมี ค่ะ หรือ หรือจริงๆแล้วมีมีผู้พิทักษ์ผู้อนุบาลมาด้วยป่ะคะ
ผู้พิทักษ์ ใช่มีผู้พิทักษ์
จริงๆมีมั้งพี่แมว มีป่ะ
ฮะ ไม่ทราบค่ะมีผู้พิทักษ์อยู่แถวไหนล่ะคะเนี่ย
ค่ะ
นะคะก็ไม่แน่ใจอ่ะคนที่เป็นผู้พิทักษ์คือคนที่ส่งคุณมาเป็นหรือเปล่าผู้นำก็ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สามคือประการที่เก้าของในกรณีของความสามารถนี่ก็คือว่าต้อง clarify expectation นะคะ
อืม
ต้องเปิดเผยนะความคาดหวังของคุณว่า คุณมีความคาดหวังอะไรที่คุณจะทำในเรื่องนี้คุณคาดหวังอะไร ก็คุณก็เปิดเผยมาว่าเพื่อความปรองดอง
อืม
ไอ้นี่มันเป็น expectation ที่แท้จริงของคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็น hidden agenda
ถูกต้องค่ะ เออใช่ใช่ อ่า ถูกถูกเลยพี่แมว
เป็นวาระซ่อนเร้นหรือเปล่าคะ ที่จริงว่าคุณเอาไอ้ไอ้ไอ้การสมานสมานฉันท์ปรองดองมาบังหน้าที่จริงคุณมี
สมานฉันท์มา
hidden agenda อย่างอื่นก็คือว่าร่างรัฐธรรมนูญมาเพื่อกำจัด ครอบครัวนี้ออกไปกำจัดนักการเมืองที่ลงทีไรมันก็ได้รับการเลือกตั้งทุกทีเลยออกไปเพราะฉะนั้นในกรณีต่อไปนี้เราก็จะไม่มีการไม่มีพรรคการเมืองหรือมีพรรคการเมืองสสก็ไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมืองก็เป็นเป็นผีไม่มีศาล
ออกไป ไม่มีพรรคการเมืองแล้ว นายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง
นายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะนั้นอันนี้เป็นวาระซ่อนเร้นของคุณหรือเปล่าคุณ
อ่า ค่ะ
clarify expectation ของคุณหรือยัง
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกับที่ประชาชนเขาคาดหวังหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องให้นายบวรเป็นคนพูดป่ะคะ
วอน
ค่ะ ต้องเป็นคนพูดไหมคะ ว่าเนี่ยเขาต้องมา clarify ค่ะว่าที่เขาจะทำรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามี่อะไรที่จะให้ประชาชนได้รู้
ใช เพราะฉะนั้นเขาบอก disclose and reveal expectation
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บวรศักดิ์บอกมาซิที่คุณบอกว่าทำของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนน่ะที่จริงมันเพื่อใครของใคร
เพื่อประชาชนโดยประชาชน ค่ะ ค่ะ
ของใครเพื่อใครโดยใคร
โดยใคร ค่ะ
โดยใครคะ
ถูกต้อง
ที่จริงแล้วมันคืออะไรนะคะ เพราะนั้นในกรณีนี้คุณที่ต้องเปิดเผยไอ้ความคาดหวังของคุณคุณต้อง discuss ต้องมีการถกเถียงกัน
ค่ะ
ว่าไอ้ expectation ของคุณมันตรงกับ expectation ของประชาชน
ของสังคมไหมของประชาชนค่ะใช่เลย
ที่คุณอ้างหรือเปล่า คุณอ้างว่าเพื่อประชาชนโดยประชาชนของประชาชนที่จริงแล้วมันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ ถ้าหากว่ามันมีความ if up มีการ e แอบอยู่เนี่ยในกรณีนี้
ค่ะ
คุณก็ไม่สามารถจะเป็น competent leader ได้คุณไม่สามารถจะเป็น
ผู้นำที่มีความสามารถได้
ผู้นำ มีความสามารถใดๆได้เลยเพราะคุณไม่กล้าเผชิญความจริงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ประการต่อไปประการที่สิบนะคะในเรื่องของการเป็นผู้นำที่มีความสามารถก็คือว่าต้อง
ค่ะ
practice accountability ค่ะ
อืม
มันจะต้องตรวจสอบได้ค่ะ
ความรับผิดชอบ ค่ะ
ต้องมีความรับผิดชอบที่สามารถที่จะให้คนอื่นเขาตรวจสอบได้ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการตรวจสอบนี่ก็คือตัวคุณเองนะคะที่จะต้องเปิดเผยให้คนอื่นตรวจสอบได้แต่ไม่ใช่ไปตรวจสอบคนอื่น
อืม
ไม่ใช่เช้าขึ้นมาก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้จะไปตรวจสอบใครจะไปด่านักข่าวคนไหนจะไปบอกว่าไม่ให้ใครเขาพูดอะไร
หรือว่า ไม่พี่แมว แล้วก็เราส่งคนไปตามคนที่เขาถูกหาว่าเป็นแกนนงแกนนำตามเขาตลอดเวลานะคะอย่างเงี้ยไม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะเพราะนั้น you ต้อง hold yourself accountable ก่อนที่ไป hold somebody else the other accountable
ค่ะค่ะ
ตัวคนอื่นเนี่ยต้องตรวจสอบได้ก่อนก่อนที่ไปตรวจสอบคนอื่นคุณต้องดูก่อนว่าไอ้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันเปิดเผยได้ไหม
อืม
มันมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ไม่ใช่ไปไล่ตามตรวจสอบคนอื่นว่าอีกสถานีนี้มาวิจารณ์กูทำไมอ้าวถ้าคุณทำดีแล้วเขาจะวิจารณ์ไหม
ใช่ค่ะ เราก็จะพูดไม่ออกว่าไม่มีอะไรจะพูดอะ
ตายแล้วดีซะเหลือเกินเลย
ไม่มีอะไรจะพูดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่พูด
ดีจนน้ำตาไหลเลยเนี่ยดูสิแบบเนาะอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วทำไมทำดีเช้าก็ดีเย็นก็ดีกลางวันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีอะไรจะพูด
<chuckles> ใช่
ถูกไหมรายการเรา
ใช่ค่ะ
Tell the Truth เนี่ยที่นี่ความจริงมันก็ไม่ต้องมีอะไรเพราะเพราะความจริงมันเปิดเผยไปหมดแล้ว
เขาพูดความมันเปิดเผยไปแล้วรายการนี้ก็จะจบไป
เออ
อา เพราะว่าทุกอย่างเปิดเผยตลอด
มันก็ไม่ต้อง return แล้ว
อาค่ะ
มันไม่ต้องกลับมาแล้วเพราะมันจริงซะไม่มีไม่มีอะไรอยู่ใต้พรมเลยสะอาดซะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เราก็ไม่มีอะไรจะพูด
แต่ก็จริงนะคะ จริง ๆ คือแบบบางทีอาจจะเปิดเผยบางส่วนเนี่ย เราขอรู้ทั้งหมด
อ่าฮะ
เพราะบางทีไอ้บางส่วนที่คุณพูดมันเป็นแบบ มันไม่ใช่ประเด็นหลักอะ เราอยากรู้จริง
ใช่
ๆ ว่าต้องการอะไรกันแน่ จริงบอกประชาชนค่ะ บอกแล้วว่าประชาชนเขาก็ต้อง ยังไงตอนนี้มันก็ต้องยอมรับ เพราะเราก็อยู่ภายใต้กฎอัยการศึกอยู่นะคะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถ้าหากคุณไม่เปิดเผยทั้งหมดตรวจสอบไม่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นคนดีจริงหรือเป็นนักการตลาดที่ดี
อา
ใช่ไหมคะเป็น good marketing หรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ
good leadership
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะผู้นำที่ดีเนี่ยมันต้องดี genuine เลยเป็นดีแท้เลยแต่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ ค่ะ
marketing ดีและการตลาดดีทำให้คนเชื่อว่าเป็นคนดีแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี้ประการต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องที่มันเป็นการผสมกันระหว่าง
ค่ะ
character and competent behavior ก็คืออ่ะอีกสามประการหลังเนี่ยเป็นการผสมผสานกันระหว่างการที่เป็นผู้นำที่มี
ค่ะ บุคลิกภาพที่ค่ะ
บุคลิกภาพที่ดี แล้วก็มีความสามารถที่ดีนะคะซึ่งจะนำไปสู่การที่ทำให้เป็นผู้นำที่ได้รับความเชื่อถือสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ การที่จะเป็นผู้นำที่มีความผสมผสานในการที่มีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็มีความสามารถที่ดี ประการแรกคือต้อง listen first ค่ะ
ค่ะ
ต้องฟัง
ฟัง
ก่อนค่ะ ต้องฟังก่อนไม่ได้พูด พูด พูด
เถียง
พูด talk too much ค่ะ พูดมากเกินไปนะคะ จนกระทั่งคนเขาแบบ bored to tear เบื่อจนน้ำตาไหลเลยแบบโอ้โหว่าฟังจนน้ำตาตกเลยนะในกรณีนะ
ค่ะ
listen first ค่ะ เขาบอกว่าให้ฟังก่อนที่จะพูด
ค่ะ
แต่ไม่พูดพูดพูดแล้วพนักข่าวเขาถามอะไรหรือใครพูดอะไรปุ๊บหยุดอย่ามาพูดอย่างนี้นะผมไม่ชอบ คุณมาวิจารณ์อย่างนี้ได้ยังไงอ้าวถ้าคุณทำดีพูดดี จิตดีแล้วเขาจะวิจารณ์ทำไมนะคะ
จะวิจารณ์ทำไม
เพราะฉะนั้นในกรณีต้อง listen นะคะต้อง listen ให้มาก
คะ
ๆ เลยนะคะ แล้วเขาบอก understand นะคะต้องฟังและต้องทำความเข้าใจด้วย
และเข้าใจ
แล้วก็ diagnose ด้วย ต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะเพราะแบบต้องฟังต้องเข้าใจแล้วก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะเขาบอก
วิเคราะห์ ค่ะ
listen with your ears
ค่ะ
and your eyes and heart ต้องฟังด้วยหู แล้วก็ต้องฟังด้วยตา
ตา
แล้วก็ฟังด้วยหัวใจด้วย
และด้วยหัวใจ หัวใจก็จะคือเรื่องของการเข้าใจนั่นเอง
ถูก
นะคะ คือเรามองนะบางทีเขาพูดอย่างแต่ดูหน้าเขาสิคะ
อ่าฮะ
หน้าเขา happy อย่างที่เขาบอกไหมว่าเขามีความสุขแล้วมันจริงหรือเปล่านะคะ
อ่าฮะ
แล้วคนที่พูดจริงเนี่ยมักจะสบตาเวลาพูดเขาจะไม่ก้มหน้าก้มตาพูดนะคะ
อ่าฮะ แล้วก็พยายามค้นพบให้ได้ว่า พฤติกรรมแบบไหนที่มันสำคัญที่สุด
ค่ะ
สำหรับประชาชนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย
อืม
คุณควรจะแสดงพฤติกรรมแบบไหน ไม่ใช่พฤติกรรมแบบทำไมเป็นผู้มีอำนาจ โมโหฉุนเฉียว ใส่เขาตลอดเวลา ในกรณีเนี้ยบรรดาผู้ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เขาจะพอใจไหมเขาจะชอบไหม
อืม ค่ะ
คุณจะไปพี่นอกพี่เทากับคนที่แบบทำไมฮะ
เห็นด้วยกับตัวเอง
ส่งคุณมาแล้วเห็นด้วยกับคุณ ไปเคารพนับถือ ไปกราบพระอะไรก็ไม่รู้
แต่คนคิดต่างคุณก็จัดการหมดไม่ได้
ฮะ ไปกราบพระอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ได้มีแบบความเป็นพระอยู่เลย
อืม
ไปไถเงินของคนอื่น ไปยกมือไหว้เขาปลกปลก
ค่ะ
คนที่เป็นประชาชน ซึ่งเขาเสียภาษีอากร บรรดาชาวนาทั้งหลายที่เขาทำมาหากินทำให้คุณมีข้าวกินเนี่ย คุณน่าจะไหว้เขามากกว่าพระ
ใช่
อวดอุตริมนุษยธรรมอะไรพวกนั้นอีกแต่คุณกลับไปกราบไหว้คนพวกนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นในกรณีพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันต้องทำให้ถูกต้อง ว่าคุณควรจะแสดงพฤติกรรมอย่างไรกับคนประเภทอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นอะไรฮะใหญ่ครับบ้านครับเมืองไปหมดเลยอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Don't เขาบอก don't don't presume you have all the answer
อืม
and all the questions or all the questions อย่าคิดว่าตัวเองรู้คำตอบทุกอย่างสำหรับคำถามทุกเรื่องคุณไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
มีคำตอบหมดทุกอย่าง ก็บอกอีกครั้งนะคะ nobody is perfect ค่ะ นะคะ
ใช่ ไม่ใช่คนดีพร้อมค่ะเราก็ต้องพร้อมที่จะดีค่ะ
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะ
ค่ะ อันสุดท้ายครับพี่แมว
ใช่ อีกสองประการค่ะ คือ keep commitment
อ่า
ต้องรักษาคำพูดค่ะ พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น สัญญาต้องเป็นสัญญา
ต้องมีสัจจะนั่นเอง
ถูก อย่ามาร้องเพลงสัญญิงสัญญาอะไรอะไรไม่ได้ค่ะ <laughs> แล้วเป็นเพลงเก่าป่ะ
<laughs> พูดคำไหนคำนั้น เป็นผู้นำต้องพูดคำไหนคำนั้น
พูดคำไหนคำนั้นค่ะ
หรือถ้าจะเปลี่ยนเพราะเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วว่าบอกประชาชน
อ่าฮะ ถูก
ออกมาขอโทษว่าทำตามสัญญาไม่ได้เพราะเงื่อนไขอย่างงู้นอย่างนี้เล่าเรื่องจริง
ใช่ เขาบอก say what you are going to do ต้องพูดสิ่งที่คุณจะทำ
บอกว่าจะ ที่จะทำ ค่ะ
ถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่ามาพูดนะ
คืออย่าเพิ่งคุยโวนะก็ไปเข้าห้ามมันอ่ะ
อ๋อไม่ได้ค่ะข้อห้ามค่ะ
ห้ามห้ามพูดคุยโว
เดี๋ยวเจอมาตราสี่สี่
ค่ะไม่ได้นะคะ คือมาตรานี้พร้อมจะใช้กับเรานะพี่แมว
<laughs> ค่ะ อย่าโวค่ะ อย่าตีปี๊บค่ะ
นะคะ ไม่ได้ค่ะ
นะคะไม่ได้ค่ะ
คือยังไม่ต้องมาบรรยายสาธยายให้เรารู้ว่าเนี่ยจะทำนู่นทำนี่นะคะ คือเมื่อจะทำจริงๆเมื่อไหร่นั่นแหละ และชัดเจนแล้วว่าทำแน่นอนเนี่ยนะคอยบอกประชาชน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ให้เราดูให้เราเอ่อให้ข้อมูลเราเป็นช่วงๆว่าเออไอ้ที่บอกว่าจะทำตอนนี้ถึงนี่แล้วนะ ตอนนี้ถึงนี่ตอนนี้เขาพูด
อ่าฮะ
road map road map นะพี่แมวเราไม่รู้นะถึงจุดไหนแล้วนะ
อ่าฮะ อ๋อพี่ไม่รู้มันรถแมปแมปหรือเปล่า
ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมันอะไรของคือต้องบอกประชาชนตอนนี้นะ road map ที่ว่ามันเนี่ยนะที่คุณแบบบอกว่าเส้น ทางของคุณเนี่ย
Say what you going to do ไงเขาก็บอกรถแมปแมปไปแล้วอ่ะบอกไปแมปแมปเนี่ย
ค่ะ เออ ต้องต้องต้องเตือนดิคะว่าตรงไหนแล้วถึงไหนแล้วเพราะเราจะได้ดูว่า frame ไอไอ frame time นะคะหรือ time frame เนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงเราจะได้รู้บทบาทตัวเอง
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ประการสุดท้ายคือเขาบอก extend trust
อ่า
มันจะแบบขยาย
อันนี้สำคัญมากเลย
ขยายความเชื่อถือ มันไม่ใช่ว่าให้ trust แค่นี้
เฉพาะตัวเองไม่ใช่
เฉพาะตัวเองต้องขยายความเชื่อถือไปให้รอบด้านเลยนะให้คนเขา
คณะคอรมอด้วยทั้งหมดด้วยว่าทุกคนเนี่ยเชื่อถือได้นะทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะฉันคนเดียวทุกคนเป็นหมด
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ทุกคนจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือหมด แล้วก็ต้องเชื่อถือแบบสูงส่งด้วย
ใช่ แล้วคือก็ต้องดูคนของตัวเองว่าต้องเป็นอย่างที่ควรจะเป็นด้วย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำแล้วก็ใช้วิธีการข่มขู่ประชาชนอะไรเงี้ยนะคะมันไม่ถูกต้องอ่ะคือเราก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเนี่ยสิ่งที่มันปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยบางอย่างมันก็เป็นข้อความที่ข่มขู่ประชาชนด้วย
ใช่ ถูกใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องอย่ามาโว ฟุ้งนะคะ
ค่ะ
ปัด
ค่ะ
ตีปี๊บนะ
ตีปี๊บ หึม
ไม่ใช่นั้นเดี๋ยวเจอมาตรา
หึม
สี่สิบสี่นะ
สิบ เดี๋ยวจะหึมนะ
จะบอกให้
ค่ะ
แต่ว่า
และและ และพี่แมวที่พูดไปแล้ว
และ
และ เออมันเป็นบาปนะ ถ้าพูดโกหก
ถ้าหากว่าโกหกถูกแล้ว
อย่านะ อย่านะ
อย่านะ อย่าพูดโกหกนะ เพราะเรารู้แล้วว่าคุณเคยโกหกมาแล้ว
คุณโกหกมาแล้วนะรอบหนึ่ง และครั้งนี้นะคะ
นะคะ
คุณต้องพิสูจน์จริงๆเลยว่าคุณจะไม่โกหกอีกต่อไป
ใช่ค่ะแล้วแล้วขอให้คุณสัญญาอย่างนี้คะคุณจะใช้มาตรา
นะบัดนาวนะ
สี่สิบสี่ กับคนที่ทำลายเศรษฐกิจของชาติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าปปชไม่ดำเนินคดีป
ขอให้ใช้ ค่ะ
รสให้เสร็จสิ้นใช้มาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ค่ะ
รายการที่นี่ความจริง return ของเรานะคะ ก็มาถึงเวลาที่สมควรจะจากลาแล้วนะคะ
ค่ะ
อาจารย์แมวและอาจารย์ตุ้มนะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ เจอกันในวันจันทร์หน้านะคะ
ค่ะ
จันทร์และอังคารหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Be sure it's true when you say I love Be sure it's true when you say I love you. It's a sin, it's a sin to tell, to tell a lie. Oh, millions of hearts have been broken just because these words were spoken. I love you, yes I do. I love you. If you break my heart, I'll die. So be sure it's true when you say I love you. It's a sin, it's a sin to tell, to tell a lie. Millions of hearts have been broken just because these words were spoken. I love you, yes I do. I love you. If you break my heart, I'll die. So be It's true when you say I love you. It's a sin, it's a sin to tell, to tell a lie. It's a sin, it's a sin to tell, to tell a lie.